เตียงผู้ป่วยข้างๆ เราชื่อจ๊ะจ๋า เรื่องนี้เพิ่งจะเกิดขึ้นเมื่อสองปีที่ผ่านมา คือว่าตอนนั้นคุณย่าของแฟนป่วยเป็นโรคยอดฮิตของคนอายุมาก มะเร็งนั่นเอง คุณย่าแกต้องเข้าๆออกๆโรงพยาบาลตามที่หมอนัด อยู่มาวันหนึ่งอาการของแกก็ทรุดลง คือแกเป็นมะเร็งที่หลอดลม ซึ่งเวลากินอาหารหรือแม้แต่ดื่มน้ำก็จะลำบากมาก ด้วยที่แกอายุ เก้าสิบสี่ ปีแล้ว ทำให้ช่วงป่วย คุณย่าผอมเหลือแต่กระดูก ไม่มีเรี่ยวแรง จนต้องส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาล แล้วเรื่องมันก็เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลนี่แหละ โรงพยาบาลนี้ตั้งอยู่ในอำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ขอไม่ระบุชื่อนะครับ พอไปถึงโรงพยาบาล หมอสั่งแอดมิททันที เพราะคุณย่าแกไม่มีแรงเลย คืนแรกในการเฝ้าคุณย่า ก็เป็นหน้าที่ของแฟน แต่เราก็อาสาไปอยู่ด้วย ไปนอนเป็นเพื่อนแฟน พอสักสามทุ่มก็เริ่มหาที่ทางนอน ซึ่งแฟนเราจะปูผ้านอนตรงพื้นข้างเตียงผู้ป่วย ส่วนเรานั่งหลับตรงเก้าอี้ข้างเตียงผู้ป่วยเอา ลักษณะของห้องผู้ป่วยเป็นห้องรวมมีทั้งหมดแปดเตียง แต่มีผู้ป่วยพักอยู่เพียงสามเตียง และเตียงข้างๆ คุณย่าแฟนเป็นเด็กผู้ชาย อายุราวๆสิบขวบ หน้าตาน่ารัก น้องเขามีไข้ขึ้นสูงมาก เห็นพ่อกับพยาบาลช่วยกันเช็ดตัวให้เกือบทั้งคืน คืนนั้นเราก็นอนหลับได้ตามปกติ เราหลับไปจนถึงประมาณตีสาม เราก็ตื่นขึ้นไปเข้าห้องน้ำ แล้วพอตอนกลับมา เราเจอผู้หญิงคนหนึ่งกำลังเช็ดตัวให้น้องเตียงข้างๆอยู่ พร้อมกับพยาบาลอีกหนึ่งคน ที่เช็คความดันให้ ผู้หญิงคนนั้นก็ชวนเราคุยเรื่อยเปื่อย ถามถึงอาการคุณย่าแฟน และก็เล่าเรื่องครอบครัวของเธอให้ฟัง เธอบอกว่าเธอชื่อริว เป็นแม่ของเด็ก คุยกันอยู่อย่างนั้นร่วม ยี่สิบ นาที จนเราขอตัวไปนอนต่อ ตื่นเอาอีกทีก็หกโมงเช้าเลย เราลุกไปล้างหน้า พอเดินกลับมา ก็เห็นพ่อของน้องคนนั้น ยิ้มแย้มแจ่มใส เพราะน้องเขาอาการดีขึ้นแล้ว พ่อของน้องก็คุยกับเราว่า เมื่อคืนออกไปเอนหลังที่ระเบียงหน้าห้อง แล้วเผลองีบหลับไป ตั้งแต่เกือบเที่ยงคืนยันเช้าเลย เราก็ชวนเขาคุย ถามถึงเรื่องพี่ริว แม่ของน้องเขา ว่าไปทำงานแล้วเหรอ แต่พ่อของน้องเขากลับทำหน้างง เขาถามเรากลับว่า รู้จักริวแฟนพี่ด้วยเหรอ เราก็บอกไปว่า เมื่อคืนยังนั่งคุยกันอยู่เลย พี่ริวเช็ดตัวให้น้องทั้งคืน เท่านั้นล่ะ พ่อของน้องเขาหน้าซีด มือสั่น พร้อมกับเอามือสั่นๆ ล้วงกระเป๋าตังค์ขึ้นมา แล้วชี้ไปที่รูปแฟน ถามเราว่า ใช่คนนี้หรือเปล่า เราตอบว่าใช่ เพราะมันใช่จริงๆ คนนี้เลย พ่อของน้องเขาเงียบไปเกือบๆสองนาที แล้วบอกเราเบาๆว่า ริวแฟนพี่ เธอไม่อยู่แล้ว เธอตายไปแล้ว ได้ยินทีแรก เราก็หัวเราะนะ เพราะเราไม่เชื่อ แต่พ่อของน้องเขาคงรู้ทัน เลยหยิบมือถือขึ้นมา แล้วเปิดรูปให้เราดู เป็นรูปที่ถ่ายกับพี่ริว แต่มันเป็นรูปถ่ายหน้างานศพ ตอนนั้นเราตกใจมาก คิดอะไรไม่ออกเลย ไปปลุกแฟน แล้วก็ไปหาพยาบาลที่มาวัดความดันของน้องเมื่อคืน แต่พอพี่พยาบาลได้ฟัง ก็ทำหน้าเจือนๆ แล้วบอกเราเบาๆว่า เมื่อคืนน่ะ พี่เห็นเราพูดอยู่คนเดียวตั้งนาน พี่ก็กลัว เลยรีบออกมา เรานี่อึ้งไปเลย หลังจากนั้น เรากับแฟนรีบเก็บกระเป๋า เตรียมพร้อมนั่งตัวติดกันเลย รอเวลาสิบโมง เพื่อให้ญาติๆบ้านแฟนมาเปลี่ยน และหลังจากนั้น เรากับแฟนก็ไม่ได้กลับไปเฝ้าคุณย่าอีกเลย เป็นเวลาสี่วัน แต่แล้วคุณย่าแกก็เสีย เวลาผ่านไป พอเรามาคิดทบทวน กับความเป็นห่วงที่แม่มีให้ลูก ถึงแม้จะตายจากกันไปแล้ว ก็ไม่วายที่จะกลับมาดูแล แต่เรานี่สิ เป็นการยิ้มกับผี คุยกับผี ครั้งแรกในชีวิตเลย ก็จบไปแล้วครับ คิดเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์ได้ ชอบครับผม